ใครว่าไม่ใหญ่ มาดูชัดๆ บ้านอีกหลังปู หลังมีดราม่าอยู่บ้านหลังเล็ก เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับปู มัลลิกา กันทอง หนึ่งในเจ็ดเซียนสาวตบไทย ที่ได้อำลาวงการวอลเลย์บอลไทยไป หลังเสร็จสิ้นการแข่งขันศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองริมินี ประเทศอิตาลี พร้อมกับเพื่อนๆอีก หก เซียน อย่างหน่องปลื้มจิตถินขาว ซาร่านุสราต้อมคำ ออนออนอุมาสิทธิรักษ์ แจ็คอัมพรย่าผา กิฟวิลาวันอภิยาพงษ์ และนาวันนาบัวแก้ว แต่ทว่าเมื่อไม่นานมานี้ ปู มัลลิกาเกิดดราม่าบ้านไม่ใหญ่เหมือนคนอื่น หลังมีชาวเน็ตเข้าไปถามว่า ทำไมบ้านพี่ปูธรรมดาจัง ขอโทษนะ ทั้งที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศเยอะ เงินเดือนน้อยหรอ ไม่ได้จะว่าจน แต่มันควรมีชีวิตสบายนะ ในเวลาต่อมาทางด้านปู มัลลิกาก็ได้ออกมาโพสต์ พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เพราะทุกส่วนของบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความรักและความทรงจำที่ดีค่ะ หลังจากนั้นก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่า อยากจะบอกเขานะคะ น้องมีบ้านหลายหลังมีที่ดินมหาศาลเศรษฐีอ่างทองนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาไปเปิดบ้านปู มัลลิกาอีกหลังในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่โต ตกแต่งด้วยสไตล์ลอฟท์ทั้งหลัง และเมื่อต้นปีทางด้านปู มัลลิกาเคยทำคลิปพาไปเปิดบ้านปู มัลลิกา พร้อมเผยให้ได้เห็นภาพบ้านกันชัดๆ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าใหญ่โตอลังการมากๆ